เป็นน้ำร้อนแล้ว
เป็นหอนแล้วมันจะมันจะเผ็ดไปนอกบ้านครับ เบิ่งบรรยากาศงามๆไปนำ
มันเพราะว่ามันเย็นมากกว่ามันเย็น
กาบ่ไง
กานี่ ของนำเออ เออได้ เน้นๆครับ
ครับผมมันนี่ดีป่ะเนี่ย
อ๋อ
นั่งกัน
โอมือโชเปอร์
มา มึงชุบเปิล
เออโอมือโชเปอร์
กินบ่เป็นเนาะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็ออกจากป่ามาแต่หาเห็ดเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง ชมวิวงามๆธรรมชาติที่สวยงามค่ะพี่น้องอยู่บนดอยสูงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปหาอ้ายศักดิ์เนาะค่ะช่องวิถีชาวดอยค่ะพี่น้อง สิพาไปกินตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะก่อนสิฮอดบ้านอ้ายศักดิ์ก็ผ่านหมู่บ้านกะเหรี่ยงเนาะค่ะ เป็นชุมชนของชาวกะเหรี่ยงค่ะพี่น้อง บนดอยสูงนี่ก็ถนนหนทางเพิ่นก็ดีนะคะเพิ่นก็ไปถึงหมู่บ้านเพิ่นเลยค่ะ เพิ่นก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามจ้ะวิวหลักล้านอีหลี ทางไปหมู่บ้านเพิ่นก็ บ่แม่นว่าเป็น หมู่บ้านทุรกันดารเด้อค่ะนี่ ถนนคอนกรีตฮอดทางเข้าบ้านเลยค่ะ ถึงบ้านเพิ่นแล้วเด้อจ้านี่
อยู่ปะล่ะ
อยู่พู้นเดะ
โอ้คนดังคนดัง คนดังแม่ละน้อย
บรรยากาศ
แต่แต่อันนั้นเขามาบ่
มา มาปลูก ถึงบ้านวิถีชาวดอยพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนี่สวัสดีช่องวิถีชาวดอย
คนดอย อันนี้อันนี้
วิถีชาวดอย
อันนี้เจ้าทินเด้อนี่ ชมบรรยากาศ
มาผมโลกบานบะเมียเลยโลกมากเลย
ขี่รถมากก็มาได้เก็บเห็ดปวกถอดนะพี่น้อง บรรยากาศดีเก่านะครับบรรยากาศโอ้ดี นะบรรยากาศบนดอย
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเนาะ
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะคนดอยดิ บรรยากาศดีแห้งได้
บรรยากาศดี
นี่เด้อครับยอดได้ เฮ็ดปวกทอด จุ่มเดียวสองคนครับผม
จุ่มเดียวสองคน
โคนดัว
ซอยกันเก็บถ้าบ่ซอยกันเก็บก็สิบ่แล้วง่ายเนาะ
แม่นอยู่ว่า
ต้องซอยกันเก็บ
ครับผม
อ่ะขึ้นมาเรียนทั้งที เซิร์นเซิร์นเซิร์น
เดี๋ยวอาหารแหละ
ได้หาแรงเดี๋ยวมื้อนี้ฟุกพี่น้องได้เก็บเห็ดปวก โอ้บรรยากาศดีครับเด้อพี่น้องโอ้มีแต่หมองคนปลูกข้าวโพดด้วยครับผม
ไอ้น้องก่อนเด้ออ้ายเด้อเดี๋ยวคอยทายลงมา
อาจสิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้อ
วันอาทิตย์ครับผม
ครับวันอาทิตย์เด้อครับเมื่อวานเป็นวันพระเฮ็ดปวกถอดอกหน่อย
วันอาทิตย์เบิดมื้อ แม่นแม่นครับ
แต่ว่า
วันอาทิตย์สบายดี
มื้อนี้วันอาทิตย์แต่ว่าอั่นครัวอีสานบ้านทุ่งสิลงคลิปวันจันทร์เด้อพี่น้อง
นี่ครับ
ยอดใจ
นี่ยอดใดเด้อครับ เอามามาเบิ่งอยู่อยู่ที่เลยครับ
รวม
ใหญ่ขนาดเลยวะ
พวก เห็ดคนหลวงครับผมหรือว่าเห็ดปวกถอด
โอ้อันนี้ อันนี้อันนี้เกินพันใหญ่มันสิพันในพันใหญ่เด้อเห็นได้นี่เด้อ
แม่นบ่
พันใหญ่แมน
คันคันพันน้อยมันหัวสีดำหัวจุกนี่สีดำ
โอ
แมนแมนครับ
อันนี้
้
พันพันที่
พันใหญ่
สะพอดอก
ผมเก็บอยู่เชียงคำนั่น
ใช่คันคันสีขาวนี่พันใหญ่อันนี้ใหญ่
ใหญ่สุด
คันคันพันน้อยหัวดำแต่ใบมันน้อยๆ
นั่น
จุ่มมันสิบ่
เออมันจะมีสองแบบ
ผู้เชี่ยวชาญเด้อครับ
จุ่มก็สิซ้ำพี่
เชี่ยวชาญ
อืมอันนี้วันนี้ใหญ่ขนาดแล้วสีขาวนี่
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเห็ด
เออ
ที่ลอกพ่อหอดบาท
เฮ็ดหยังสู่กันกินเฮา
น้อยกว่านี้น้อยกว่านี้อีกแค่ตีตะปู
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่
น้อยๆหรอบ่
<laughs> มีว่าบักหุ่งดอย
นี่กินหมากพูดกันบ่
กินหมาขูดกัน
รู้จัก
เขามาตึมเมื่อวานเขามานั่งเล่นเฟซบุ๊กอยู่นี่ก็ไปแล้วถึงเสาไปเบิด
ตำบักหุ่งสู้กันกินพี่น้อง นี่นะน้ำปลาแดก มันซีอิ๊วดำบ่
มาประเด็กนะ
<laughs> ว่าจะขวดซีอิ๊วดำ
ซื้อมาจะแม่ล่าเลยนะ
อยู่นี่เพิ่นบ่มีขายดอกหวะกะเลี้ยงเพิ่นบ่กิน
มีกัน
มีกันเราก็กินด้วยกัน
บ่
มีกันแต่ว่าเป็นยี่ห้ออื่นแล้วบ่มักนะในพ่นเนี่ยนะ
แหละ
โอ้
บ่มักยี่ห้อนั้นมันบ่จังได๋ว่ามันเข้มโพด
ยี่ห้อนายพลแล้ววะ
ยี่ห้อนายพล
บ้านหลังนี้
ยี่ห้อนายพล
วิธีชาวดอยซื้อมาเท่าไหร่ สามหมื่นเด้อครับ ซื้อมาซื้อมาก็ไม่เฮ็ดใหม่แหละ
ซื้อใหม่
มันว่าเออซื้อใหม่ ซื้อบ้านเก่าเข้ามามาเฮ็ดใหม่ พอซื้อแห้ง เสากวาดกับบ่หุ่มเนาะ อ่ะโชว์ฝีมือเบิ่ง
ทางผลสองรถ
สาวบนหรือสาวบุรีรัมย์สิโชว์
เอาอุบลและตามเสีย
บ่
บนตำเสีย
เดี๋ยวเขาอยู่บนบ่
คนอุบล
เนี่ยเราเขาอยู่บนบ่
แม่น
เขาอยู่อำเภอหยัง
นี่เขาเอาเมียนนี่
อบุญทลิก
ว่าผมเคยเห็นอะไรกันเนาะ
หลายแล้ว
บุญทริก
ที่เขาไปถ่ายคลิปกันโอ้มีเห็ดงามๆเห็ดแดงๆนะ
เฮ็ด หลายแล้ว
คนแตกวุ่นๆ
มาไกลปานใดก็บ่ลืมเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง
มาอยู่ใกล้ปานใดอยู่สุดเขตประเทศไทยก็ยังได้ตำบักหุ่งคือเก่าเนาะ
เบิ่งเบิ่งหนึ่งนี่ฝน
ตำบักหุ่งสู่กิน
เบิ่งหนึ่งฝนลิ้นพี่น้องบ่เพิ่นอาคาจุดพูนเลยพุ่น
เป็นหมอ
บรรยากาศได้อีหลี
โอ้ซื้อรถใหม่ไว้ซัก ฮะ ซื้อสกูปปี้มาขี่บ่ บ่แม่นรถ ข้างล่างบ้านแล้วมาฝากไว้นี่ ว่าเก็บคนเลยไปหาเด้มันได้มาหน่อยนึงน่ะเขาไปหาในป่าน่ะหมูหานปุ่น
นี่หยังซื้อมีมาลวกบ่
มืดมืด
ผัวบ่
ซื้อมีมาผัดบ่
มีมาลูก
คนละเอ็ดเลิกกันแล้ว
กินกับตำบักหุ่ง
ตอนนี้คนละเอ็ดเขาเลิกแล้วแฟนเขาตาย
กาแฟ
เราก็ไปซื้อกาแฟกับ
หึ
นี่ล่ะเต็มน้ำร้อนแล้ว
เป็นหอนแล้วมันจะแซ่บ
เอ๊ะไปดังไฟทั้งลาง
แต่นั่นคือมันบ่เข้ามากัน
ครับผม เบิ่งบรรยากาศงามๆไปนำครับผม ทางดอย
มันเพราะว่ามันเย็นมากกว่านะมันเย็นนะ
ขวด
เย็นมันปี
อากาศดี
แต่ว่าที่นี่เย็นเมื่อปีแต่ว่ามีมือห่อนนะคือว่าในใจนะความรู้สึกนะ แต่มีสามอาจจะมีเย็นห่อนแน่น้อยหนึ่งคือว่ามันน่าจะมีน้อยหนึ่งอ่ะแต่สมาธิเย็นนั่นแหละ
ต้มเส้น
แต่สมาธิเย็นบ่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 ห่อนดอก โดยรวมแล้วคือบ่ห่อน
เยี่ยมก็หอม ข้างหม้อน้ำร้อนเลยบาด
กาบางไง
กานี่ต้มน้ำอาบพร้อมเด้อครับบ่แม่นแต่ต้มน้ำกินครับผมผมให้เอื้อยตำบักหุ่งให้กินแซ่บๆครับผม
จะได้กินเรือมีว่าราคากว่านี้
สองห่อ
ตำมักละกอ
เอาเผ็ดๆเลยเนาะ
เผ็ดๆเลย
เลย
เอาแบบ
บ่เผ็ดบ่แซ่บบ่ต้องห่วง
สวงๆเลยบ่
บ่หุ่นบ่หุ่นต้องตำเผ็ดมันแซ่บ
ใส่ตามอายุเจ้าของเฮือนหกสิบเท่าไหร่ครับ หกสิบบ่
บอกอันนั้นดอก
โอ้บรรยากาศได้ครับ ก่อยแม่
เสียงตำให้พี่น้องตำอยู่นี่ โคกแตกอยู่วัด
<laughs>
เวอร์
อืมเข้าตาเลยบาด พี่นาขายผักน้ำขายตำบักหุ่งน้ำเลย
อืม
คือนะ
บักเขือคืน
ก็คือ
แม่นบ่
แม่
แมนมันคือคืนนี่มันคือ
ใส่กับลาบเท่าเนาะ
เพิ่นปลูกบักเขือคืนนำ
บ่ได้ปลูกแล้วมันขึ้นเอง
นะ
ไปถอดทิมหลายเทื่อมีคนบอกว่าจะถอดทิมเด้อเขาจะมาเก็บ
อืม
คนบ้านคนเขามาเก็บผมว่าสิถอดทิมแล้วแต่ว่าบ่ต้องแล้ว
ใส่ปลาหน่อย
ประจอมเนาะ
ปลาแดก
บ้านนี้
โอ้ปลาแดกนี่เขาเฮ็ดแบบน้ำปลา
แต่ก็บ่บ่สมเลยแหละก็ว่ามันบ่ฝาดๆคล้ายๆใบผักกระโดนแค่บ้านเฮาคล้ายๆกันนะ
น้ำข้นดีเนาะ
ปลาแดกยี่ห้อหยัง
ปลาแดกกะเลียง
หืม
ปลาแดกยี่ห้อชาวดอย
ต้มสุก
ฮะ
ตราต้มตราชาวดอย
แซ่บบ่
แซ่บ นี่
โอ้
ใส่หมากฮุงครับผม
หมักฮุง
กล้วยเต้น
สองจานเลยครับ
สองจานเนี่ยหลายคนเนาะย่านบ่อิ่ม
เอาแบบนี้
ย่านแซ่บดอกหวะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ เดี๋ยวตำแซ่บที่อย่าง
เสียบเอาโหลดมาตัวภาษาอีบุญคนอุบลบ่
ครับ
เสียบเอาโหลดมาที่
จะเผ็ดไปนอกบ้าน
ขนาดผู้ตำเนาะ
เฮ็ดเนาะบ่พริกเครื่องโคก อืม เออ
ของน้ำเลย
เออ
เออได้ได้ แต่ก็กินน้ำผูโคกนี่แหละ โอเคครับ
เรียบร้อยพี่น้องอาหารเฮาอาหารเฮามื้อนี้เนาะ ส้มตำก็ มีลวก
ลวกมี
ลวกมีมีลวกก็ได้ผู้ใดเอิ้นลวกมีก็ได้เอิ้นมีลวกก็ได้ ได้ไหม
อ้าว
อ้าว
มาเรียบร้อย
ประธานเปิด
ไป
ไป
เจ้าของบ้าน
ครับผมไปไปไป
ไปให้ศีลให้พรกันเริ่มมนต์เสนียว
มา
อ่ะ
กินเลยเด้อครับ
รับศีลรับพรเด้อพี่น้อง เสนีย์ศีลรับพร
กินกินได้
บรรยากาศดีดีลมพัดจนหนาวพี่น้อง แต่ฝนลิ้นจังหน่อยแต่ห่มผ้าเลย บรรยากาศดีแห้ง หายากครับผมบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศที่ในเมืองหาบ่ได้เด้อครับเพิ่น
กินเลย กินเลย บ่เห็นหนา เออ แซ่บบ่
น้ำลายแตก <laughs> มือกล่องน้ำลายแตก
กลับไปที่ล่ะ เออนั่งยังไกลเถอะ
สอนครบบ่นี่สอน
บ่ครบกับมือโหลดละยุบโหลด
เด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งบนดอยสูง <laughs> แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บบ่อยซัก
ครับครับ
แซ่บแซ่บมาตำบักหุ่งสู่คนกินค่ะพี่น้อง
แซ่บ
ธรรมชาติ สุดยอดเลยเนาะ
ว่าสิต้มเห็ดกับสาเนาะ
เออห้ามว่าได้ลวก
ต้มเห็ดโคนกินกับตำบักหุ่ง
ลวกเฮ็ดกินกับตำบักหุ่งเนาะ กินคือผักกระโดน
อืมคล้ายๆกัน
แต่บ่สม
บ่ขม
ครับ
ผักดอยเพิ่นนะ ดอกแดง
ครับ ยิบเอานี่
เออมือกล่องกินน้ำเนี่ย
มือกล่อง
ไอ้จ้าคือนางอยู่ไกลแท้
มือเงาดอกดอกม่วงดอก
กินข้าวบานเลยซักครับผม
ๆน้ำบักหุ่ง
อืมฟังอะไรแซ่บเนาะ
จำนี่ก็พอแล้วเนาะ อาหาร เนาะมันมันเนาะ
ออกสมนิดหนึ่งเนาะ
อืมน้อยเรื่องแต่กินกินผักกระโดนอยู่
แซ่บดีว่ะ พี่นาขายตำบักหุ่งน้ำเดือด แซ่บว่ะ เน้นๆครับ
กินแล้วไปใส่ต่อ ไปเงื่อน
บ่รู้กันละ
กินแล้วหาเห็ดไปน้ำทางเลย
ครับอุบลแล้วนี่
เจ้าผมมานี่ดีป่ะเนี่ย
อ๋อ
บ่ยอมไอ้
แซ่บครับ
เปลี่ยนท่า
เปลี่ยนชัดใจ
ก็จะว่าน่ะซอยจุซอยจุน่ะ สม
นี่
มันมาแล้วของของง่วงบ่มันบ่
ตายกินข้าวเด้อ
พ่อเฒ่าครับ
กินข้าวกินตำมะละกอตำบักหุ่ง
ทายแล้วก็เอิ่นเพิ่นเพิ่นสิเว้าภาษาเลียงบ่
อันนี้พ่อเฒ่า
บ่เฒ่านะ
สวัสดีครับ
พ่อเฒ่าเก่า
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าวิธีชาวดอย
พ่อเฒ่าเก่ามันเป็นพ่อเฒ่าเลิกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษากะเหรี่ยงเขาว่าเด้อโอมือโชเปอร์บ่
ไม่ไม่ได้เรียกกล้องมันเรียกกล้องกล้องนี้พอไปนั่งกัน
โอมือโชเปอร์
มามึงชูเปอร์
เออโอมือโชเปอร์
โอมือโชเปอร์
ไปกินมาเป็น
แม่นบ่แม่นภาษากะเหรี่ยง
บ่รู้อยากคือกันผม
แม่นบ่ โอมือโชเปอร์
ผมชเปอร์
เออ
อยู่ดีสบาย
ภาษาอะไรพอน่ะภาษาไทยใหญ่หรือภาษากะเหรี่ยง
สวัสดีสวัสดี
ฮะ
ภาษากะเหรี่ยงเหรอ
ภาษากะเหรี่ยง
เพิ่นบ่กินบ่
ไปกินบ่เป็น
กินไม่เป็น
กินไม่เป็น
เขี้ยวไม่มี
อ๋อแค่วไม่มี
เขี้ยวไม่มี
ฟันไม่มี ฟันไม่มี
คนกะเหรี่ยงเกินแค่วคือกันบ่
เพิ่นแค่วกันบ่
แช่ว
เราเบาแก้วเลย
ฮะแม่นบ่
แก้วไม่มี
เพิ่นก็บอกซื่อๆว่า
เป็นบางคนเหรอวะ
แต่ออกบ่เชื่อเด้อถ้ามันเชื่อเนี่ยมันจะออก เขี้ยวนม
กินกาแฟบ่
ยัง มันก็มันกีกะมัน
เราเราฟังเฮาหูเหลือง
เรื่องดู เผ็ดขนาด
เผ็ด พอแล้วพากันกินรส
แซ่บแซ่บ
ประเภทกับประเสียบนั่นนะนั่นบ่
แซ่บแซ่บ
ลำลำ
อร่อย
หน่อย
เผ็ดขนาดครับผม ประเภทกับประเสียบ
เมียนฉันบ่เผ็ดบ่แซ่บใด
ฮะ
กินข้าวมี
กินข้าว
อ๋อมี
ออมมี อ๋อ
กินแล้วดื่มน้ำอ๋อที่อ๋อที่
กินแล้วดื่มน้
อ๋อทีน
ถ้าถ้าอยากได้เมียล่ะ
อะไรก่อนถ้า กินเอาไปสกี้
อยากได้เมียนะ
ได้เมีย
อยากอยากได้เมียกะเหรี่ยงสักคนน่ะ
เออเปลือกสาว
ปะเลอะ
เออ มีเมียเนี่ย
ฮะ
เมียก็บอกมาจะเมียเมียก็เมียด่านกัน
เมียบ่มี
บอกมีกัน
อืม
โสดโสด
โสด หาเมียกะเหรี่ยงให้สักคนเนอะ
เออสายเยอะ
เอางามๆเนอะ
งานมองงานแล้วเจ๊
บ่งามดอก
มันมีหีปอแล้วบ้านหลิวบ้านนี่
ฮะ
แล้วหลิวบ้านเลย มีหีปอแล้วที่ไม่มี
บ่แล้วยังวะ
นี่ก็บ่ได้นี่ก็
อ๋อ
โอ้ได้มีปอแล้ว
คุยกันสนุกสนุก
บ่เสียบภาษีจะกิน
หวานยังอยู่
กินจนบ่ยั่ง ตอนนั้นยานบ่เบิด กินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่ยั่งอีหลี
แซ่บแห้ง
กินแล้วก็ตามด้วยกาแฟไป กาแฟร้อนๆ กินข้าวแล้วครับกาแฟต่อพี่น้องมาที่นี่
กาแฟเด้อครับ น้ำน้ำลายผมบ่าย
โอ้เอาน้ำน้อยๆเด้อน้ำเอาเจาะเด้อ
ไอ้ก้อนเดียวมันคือนี่บ่นี่นะ มันก้อนเดียวมันคือนี่บ่นี่ เออมันคือนี่บ่ มันคือนี่มันคือที่เดียวบ่
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขือนกอแดง
รออากาศ
ให้มันแห้งๆจังหน่อยกัน
คือนี่บ่
อืม
คันกอแดง เฮ็ดนาเลก็ว่าแดงหน่อยออกกอแดงนี่ก็ออก
อ๋อ
เจ้าสังเกตกอแดงเจ้านี่ออกกอแดงผมก็ต้องออก
เขาเรากินกาแฟ บ่อ้วนอยู่พี่น้อง
เออใหญ่บ่
ดอยใหญ่ในดอยนี่
ขึ้นไปมัน
ไปเป็นสันใหญ่เลยแบบย่างเป็นสันไปเรื่อยข้างในข้างในสีโล่ง
มันบ่หกมันเนาะ
บ่บ่บ่โล่งเลยแบบ
โอ้ไปแต่ยางมวน
อืมโล่ง
บรรยากาศ
มันบ่มีใบมันมีไม้ต้นไม้ห่างๆนะ
กินข้าวเรียบร้อยพี่น้องตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้แล้วก็กินกาแฟอีก
ก็ต่อด้วยกาแฟ
ตามด้วยกาแฟ
คนละแก้วละแก้ว
ขอบคุณเจ้าภาพเด้อที่หาบักหุ่งมาให้ตำ
ครับผมครับผม
<laughs> มีสุยางทั้งน้ำปลาแดกทั้ง มีสุยางค่ะเพิ่นก็
ซุอย่าง
คนอีสานเนาะเพิ่นก็ต้องกินแบบอีสานอาหาร
บ่ บ่มีแต่เมีย มีซุอย่าง
ครับครับปลาแดกบ่ได้เดี๋ยวเส้นเลือดมันแตกครับผม
เออขาดปลาแดกบ่ได้
ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮ็ดเฮาก็
จ้ะ
ก็ถือว่าได้เด้พี่น้องว่า ขี่รถมานำทางก็มาพ้อเห็ดปวกเนาะเห็ดถอด
เห็ดถอด
เห็ดปวกบ่เอิ้นเห็ดปวกหยังก็ซัก
เห็ดเห็ดเห็ด
คนหลวง
เห็ด เห็ดปวกหลวง
เห็ดโคนหลวงอืม
เห็ดปวกหลวง
เห็ดเฮ้ยเห็ดปวกหลวงอยู่นี่นะ
เห็ดปวกหลวงอ๋อแต่ดอกเพิ่นใหญ่เนาะ
เห็ดปวกหลวง อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ที่เป็นสีขาวนะครับ
อืม
บางหม้องเพิ่นก็เอิ้นเห็ดถอด
แม่น
อืมเห็ดถอด
ว่าเห็ดถอด
ดึงดึงไปสิ
ถ้าหมอเอิ้นเห็ดโคนหลวง
บางคนก็เอิ้นเห็ดโคนแล้วแต่เรียก
เห็ดโคนหลวง
อืม
แล้วแต่พื้นที่เนาะ
แล้วแต่พื้นที่
แม่นครับผมเดี๋ยวเราก็สิลาพี่ลาน้องหม้องนี้เลยนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยเรานั่งจักหน่อยเราก็สิ ลงจากดอยสิไปพุ่นละแม่ละหน่อยเพราะว่าอยู่นี่อยู่สูงครับนี่เอิ้นขึ้นดอยเนาะตัวนี้เอิ้นว่าขึ้นมาดอยเดี๋ยวเราสิลงไปพุ่น
สูงสุดเลย
ไป
บ้านห้วยผึ้ง
แม่นครับผม
อันนี้บ้านห้วยผึ้ง
บ้านห้วยผึ้ง
จ้ะ
จากนี้ไปแม่ลาประมาณจักโล
ยี่สิบกิโลอะจาก
ยี่สิบ
ยี่สิบก็บ่ไกลดอก
ครับผมยี่สิบ
ก็ก็ไกลเติบอยู่นะยี่สิบนี่
ยี่สิบนั่นนะ
แต่ว่าก็ใช้เวลาดนอยู่เนาะ
โอ้ยก็
ยี่สิบ
ปีนดอยขึ้นมาเนาะแต่คัก
เออ
ฮอตฮอตฮอตวิวงามนะสิบกิโลเด้
อืม
ฮอตวิวงามสิบกิโลจากดอยนี้ก็สิบกิโลกัน
อืม เออแม่นอยู่
อืม
จุดชมวิว
แม่นจะชมวิวนะสิบกิโล
จากจาก จากหม้องเปิดคลิปมาสิบโล
ยี่สิบโล
เออจากวันนี้นี่ก็สิบกิโลกัน
ไปเดี๋ยวลาพี่แล้วน้องนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พร้อมบรรยากาศงามๆเนาะ งามแฮงเลย